สวัสดีค่ะสำหรับใครที่หาดีแม็กนะคะวันนี้จะให้ 1.9 LDA ตัว cab ลูกค้ารถปี 20 นะคะ เปิดราคาขายนะคะเพียง 419,000 บาทเท่านั้นงวดตลอดสัญญาจาก 7,100 บาทนะคะ ตัวรถสีขาวกระจังหน้าโครเมียมตาไฟโปรเทคเตอร์นะคะ ใสๆแบบนี้เลยพี่จ๋าคันนี้เดิมๆโรงงานนะคะแม็กเดิมนะคะ ลูกค้าโรงงานเลยนะคะคันนี้เป็นตัวสเปค cab เปิดได้นะคะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคิ้วกันสาดครบ4มุมนะจ๊ะพี่จ๋าระบบไฟฟ้านะคันนี้นะ กุญแจรีโมทนะคะไมล์51,000นะคะ พวงมาลัย multi นะคะ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้นะจ๊ะตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ต้องขอประทานโทษด้วยจ้ะพี่อ่ะน็อตต้องเดิมๆนะคะคันนี้นะบอกแม่แดงนะคะ อยู่ครบนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้างเนาะ บอดี้รถสวยๆจ้า อ่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ มีร่องรอยการใช้งานนะคะ พวกน็อตพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ช่างจัดการให้เนาะตาไฟนะคะ LED นะคะ เท่ๆเลยมีกล้องถอยให้นะคะแม็กไรเนอร์ตรงรุ่นสำหรับใครสนใจนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า